บิงโกสตาร์ครับร่วมสนับสนุนการเดินทางคณะหมอลำซานและบันเทิงศิลป์ครับวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่งานข้าวหอมมะลิโลก
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา
จังหวัดร้อยเอ็ดครับมาหอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสี่โมงเย็นโดยประมาณเนาะสิบหกนาฬิกาโดยประมาณถ้าพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศตอนนี้เริ่มคึกคืนแล้วครับเวทีฝั่งเวทีคอนเสิร์ต
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา
นะครับเริ่มมีการ check sound เช็คระบบนะครับฟังหมอลำก็เริ่มติดตั้งเวทีโอ้ยนะครับกำลังทำงานสู่แดดสู่ฝน <laughs> สู่แดดสู่ลมนะครับหน้างานมีลมแรงแล้วก็แดด
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา
นะครับวันนี้สถานที่เฮ้ากว้างขวางเด้อพี่น้องแต่ว่า แอดมินก็แอบเบิ่งหลายๆวงที่มาเล่นแล้วคนเต็มสนามนะครับคนเต็มสนามให้กำลังใจ
ข้อความสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา
หนาแน่นทุกๆคืนเลยคืนนี้อย่าลืมนะครับเป็นหน้าที่ทำการแสดงของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับมาพบกันแน่นอนเจอกันแน่นอนโอ้อีพออีเมเฮ้ามานั่งปูเสือปูสาดจับจองพื้นที่นะครับเพื่อที่จะเตรียมรับชมมหรสพในคืนนี้นะครับโอ้สะอ่อนหลายครับพี่น้องสี่โมงแรงกว่าๆแดดเปรี้ยงปางเลยนะครับเริ่มมีคุณแม่นะครับ คุณแม่คุณยายนะครับเริ่มมาจับจองพื้นที่หน้าเวทีแล้วนะครับคืนนี้เจอกันแน่นอนกับทีมงานซันเล้าบันเทิงศิลป์นะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผม มานั่งรอเบิงหมอลำครับพี่น้องสะออนหลายนะครับสอดแจ้งเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันนี้สอดแจ้งเด้ออย่าลืมนะครับวันนี้เรามีไลฟ์สดเด้อนะครับวันนี้เรามีไลฟ์สดนะครับสำหรับแฟนคลับแฟนเพลงที่ต้องการรับชมบรรยากาศงานยิ่งใหญ่ของชาวจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วก็วันนี้พิเศษกว่านั้นมีการปรับเพลงปรับสคริปต์ใหม่นะครับเจอกันแน่นอนกับทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์ของเรานะครับ มวนซืนแน่นอนกับทีมงานซานเหล่าของเฮา นะครับพอๆกันแน่นอนอันนี้จะเป็นโซนโต๊ะเนาะโซนลานเบียร์นะครับโซนลานเบียร์กับมีบริการให้พี่น้องสำหรับ นั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้หรือพี่น้องต้องการได้บรรยากาศแบบฟังล่ำก็สามารถมานั่งฟังได้นะครับ โอ้เริ่มมีมาปูสาดปูเสือหนาเวทีแล้วนะครับเริ่มมีมาปูสาดปูเสือหนาเวทีแล้วมื้อนี้นะครับตอนนี้ยังทันนะครับรับชมออนไลน์ตอนเย็นตอนนี้ยังทันเด้อนะครับตอนนี้ยังทันเด้อนะครับรีบเข้าไปในรอในเพจซานเล้าออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ ต้องนำเรียนแจ้งประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนคลับแฟนเพลงที่รับชมหน้างานแล้วก็รับชมทางไลฟ์สดนะครับการแสดงวันนี้อาจจะเลทตามคิวการแสดงนะครับอาจจะเลทตามคิวการแสดงเพราะว่าเราต้องรอให้จบจากเวทีคอนเสิร์ตก่อนถึงจะเริ่มทำการแสดงของหมอลำได้นะครับ ทีมงานเท่ากับเร่งเต็มที่ครับพี่น้องเดินทางไกลในจักหน่อยนะครับ จากสว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีนะครับ มาที่หน้างานของเราก็เร่งเต็มที่นะครับ ให้กำลังใจกันเต็มที่นะครับ ทันเวลาแน่นอนนะครับ พิกัดอยู่ที่อ่างเก็บน้ำธวัชชัยนะครับอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้ยแม่เฮามานั่งรอชมหมอลำโอ้เอาฟางมานำมาสั่นโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ มาแต่ใสแม่
ฮะ
มาแต่ใส
โอ้ยบ้านใกล้ๆนี่ลาบ้านดงบ้านนา
โอ้บ่ไกล มาจองพื้นที่บ่
มาจองพื้นที่แล้วก็สิเมียไปอาบน้ำเมื่อปฐมมันเข้าบ่ได้
ครับครับ
ได้ได้คนมาหรอ
<laughs> รถถอยเด้อครับ
รถมันถอย
ครับรถถอยรถถอย
จอดใส่
เดี๋ยวรถถอยเด้อแม่ ไปรถถอยกัน เพิ่นมาจับจองพื้นที่ครับสามสี่วันที่ผ่านมาคนเต็มแน่นสนามเลยนะครับสะออนกำลังใจพี่น้องชาวร้อยเอ็ดหลายๆ คืนนี้ก็อย่าลืมนะครับ มาให้กำลังใจหมอลำลูกหลานชาวร้อยเอ็ดทีมงานสารเล่าบันเทิงศิลป์นะครับ อย่าลืมเด้อพี่น้องจังหวัดร้อยเอ็ดและจังหวัดใกล้เคียงนะครับคืนนี้เจอกันอยู่ที่งานข้าวหอมมะลิโลกอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดครับ